ลาวให้ไปละได้ลูก
ให้สาวลาวไปแล้ว
เอ้แม่น
อยากได้สาวไทยอีกแล้วพ่อ
แม่สิเอาสาวไทยบ่
อยากได้สาวไทยวันที่หนึ่งกันยายนนี่ดิปู
เออ สาวไทยนี่บัด
เออสาวไทยงามเนาะ
อืม
อืม
สาวไทยงามเด้
มีความงามงาม
เว้ยงามกว่าไทยงามกว่าลาวแล้วเนาะ
เออ
ลาวก็งามเด้ลูก
อืม
ที่เอาทั้งสองรถปูมือเดียวกันนะแตกทั้งหมดทั้งนางรถ
เออ
ลาวก็งามสาวลาวงามเฮีย
เออ
เออ
เอาทั้งสาวลาวสาวไทยหลดทีเดียวสามสาวหลด
เออ เออ
บ่
โอ้
สาวไทยพ่อแล้วบ่ลูก
เอาสามสาวให้เพิ่นแล้วอืม
สองสาวเลยปู
สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องมหาเฮงครับผมเนาะวันนี้อ่ามาโค้งสุดท้ายพี่น้องเนาะอ่าภูมิปราสาทครับผมเนาะแม่เฮียงเพิ่นจะมาอ่าขอปูโค้งสุดท้ายได้อพี่น้องเด้อจำกันได้บ่ เนาะมาวันแรกมาต่ำตึงเนาะพี่น้องเนาะสิงหลางแม่เฮียง บอกสามตัวแล้วก็สองตัว เนาะฮือห้าฝ่าปีนไหลเอามื้อนี้มาโค้งสุดท้ายรอติดตามไปพร้อมๆกันครับอยากได้สามตัว
ต้องอดใจรอ
อดใจรอแล้วพ่อจะจัดให้
เออ
มาศูนย์แห้งแค่เพิ่นว่า
เออ โอ
โอ้ย้แซ่บ
ให้ดูดแห้งหลายพอเอ้ย้
โอ
แห้งหลายพอเลย
แซ่บแซ่บบ่สั่น
แซ่บ
แซ่บแซ่
แซ่บ
แบบว่า
บแซ่บ
อืม
เป็นห้องล่างแต่นี่อะไรล่างก็สูบยา
อ่า
เออ
ลูกขึ้นไปหงายตึมบ่ได้เด้ออย่าให้ร่างเพิ่นไปหยังเด้อพอเด้อ
เออ เออ
รักษาล่างเด้อปูเด้อ
เออ
เออ
อืม
โอ้ฝนก็ตกแห้งระบาด
เอาละ โอ้ยทั้งลูกเข้าลูกหนวดบาดเนี่ย
อ่าอ่า
พ่อพ่องามบ่
โอ้ยงามตัวเนาะ
โอ้คักตายครับ
เออขาวจนคุ้นนี่มันงามหลายเงากับเงา
โอ้
ขาขากระดิกข้อขาเอาได้พี่น้อง
เออ
อ่า
โอ้
อืม
อ่าตัว
รักษาล่างเด้อปูเด้อปู
เออ
อ่า
ผู้ล่างเป็นบ่สูบยาเด้อ
อืม
เพิ่นบ่สูบยาเด้ผู้ ยายเพิ่นไปหยังเด้อ
เอา โอ้แซ่บหลายบอกว่า เอา ถุงเงินครับเอาปูเด้อถุงเงินเด้อ ให้ปูถือสูบหลายได้อลูก
ของปูแซ่บเนาะ
โอ
โอ้
แซ่บติ้ปูเอาแซ่บ
สิมาลองหามได้จังไดนี่
โอ้โทษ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 
โอ้
อย่าเด้อ
เออ ห้ามบ่ได้แล้วอีกทีเอ้ย
อย่าให้เราศูนย์เด้อศูนย์หาเด้
อืม
อืม
หาสามตัวจะเล็กหน่อย
อ่า
อดใจรอครับ
ผมจะตกข้อหก
ดับไปแล้วปูเอ้ย
ไปสามตัวใจเย็น
เออ
เป็นกำลังใจให้ทีมงานนะพี่น้อง
กำลังนั่ง
โอ้ใจเย็นๆอยากได้สามตัว
อืม
ปูกำลังเร่งอยู่พี่น้องตากำลังมืดอยู่อย่างนี้ สูบยาอีดีมก่อน
ๆต่อยต่อยอีก
ฮะต่ออีกบ่
ก็อีกว่าแต่
ต่ออีกโอ
โอ้้ยังบ่พอครับอีกทีครับ
โอ้ ยนี่ตัวหลังเลยนะกู
อย่างมาเป็นหยัง
ไฟกับบ่เห็นเป็น
มันนั่งซื่อ
เออ
หนัง
โอ้ล่าง
โอ
ซื่อๆแล้ว
ไว้นั่งซื่ออยู่
้
อ๋อ เออ
ร่มกับพ่อร่มฝนกับพ่อฝนนี่หรอ
อ่าอ่า อ่า
มันย่อยใส่กัน
กล่องกับพ่อกล่อง
ยาสูบ
อ่า
ย่อยใส่ยาสูบกระดาษพวกกัน พอคือบ่ให้ไฟเอาคือบ่ให้อัน
หายพอคอมได้เยอะ
โอ
คือบ่ให้อันฝนเข้าหยุดเนี่ยโอ้
้
ธรรมชาติของมันน่ะ
โอ้ธรรมชาติของมันติ
อ่าหามฟ้าหามฝน
ธรรมศาสตร์ของมันเรา
อืม
แต่พ่ออยู่นี่พ่อไปเห็นแต่สิหนาวหยัง
โอ
โอ้
แม่น
บ่พากันเม
้
แล้ว
หลังคาให้พ่อเลย
เออพอบ่ฮู้จักฮ้อนจักหนาวแล้วเนาะลูกหลานที่ฮู้จักฮ้อนจักหนาว
เอาสามตัวแตกพี่น้อง
เออ
พอเพิ่นอยากได้หลังคาอยากเทพื้นไม้เพิ่นว่า
แม่น
มาเฮ็ดให้เพิ่นเด้อ เอฟซี
โอ้โอ้ที่บาอาจารย์มาแล้วโอ้ยสาธุสาธุสาธุ
อ่า อืม
เออ
โอ้ยจังสีนะแม่
อ่า
มามามาอัน
น้ำเข้าตาปูอืม
อ่า เลย
เออ
เอาพักพูดพักพูด
มืดมนไปหมดเลย
เอาเอาไปพักพูดน้ำ
เอา
อืม
เอาเฮียเฮีย
โอ้
เออ
โอ
อืม
้
เอาละจังสีนะแม่
โอ้ยเมื่อกี้ก็บ่เห็น
จังสีนะแม่
เอา
อืม
เอา
ฮะ
โอ้เอามาแล้วพี่น้องปู
นี่อยู่เบิดมือพี่น้องไม่ท่านโฮมแล้ว
มาแล้วมาแล้วครับเอฟซี ครับผม
ได้ที่
พากันมาหยังอีกอ่ะ
มาขอสามตัวปู
แล้วขอสามตูบ
เออขอสามตัวงวดประจำวันที่หนึ่งกันยายนสองพันหกสิบแปดละปู
บ่
ไก่มือไก่เว้นเลยเด้อปู
มันใกล้มือมันอะไรดิปูเอ้ย้
โอ ขอให้ไปได้ได้เล่านี่
มือหนึ่งมือ
ฮะ
เอา
เด้อเล่าบ่เที่ยว
ไปลูกผู้สาวเล่าวให้ไปละได้ลูก
ให้สาวเล่าวไปแล้ว
เอ้แม่น
อยากได้สาวไทยอีกแล้วพ่อ
แม่สิเอาสาวไทยบ่
อยากได้สาวไทยวันที่หนึ่งกันยายนนี่ดิปู
เออ สาวไทยนี่บัด
เออสาวไทยงามเนาะ
อืม
อืม
มีความงามงาม
สาวไทยงามเด้
เว้ยงามกว่าไทยงามกว่าเล่าวแล้วเนาะ
พ่อว่า
เออ
ลาวก็งามเด้ลูก
อืม
ที่เอาทั้งสองรถปูมือเดียวกันนะแตกทั้งหมดทั้งนางรถ
เออ
ลาวก็งามสาวลาวงามเฮีย
โอ้
เออ
เอาทั้งสาวลาวสาวไทยหลดทีเดียวสามสาวหลด
เออ เออ
บ่
โอ้เออ
สามสาวให้พ่อแล้วบ่ลูก
เอาสามสาวให้ได้แล้วอืม
สองสาวเลยปู
อืม มามา สามสามสาวให้สามสาวเนาะ
ครับผม
สามสาวเลยพอ
อืม นั่งนี่มันเสียพ่อบ่
เอาสมสารสมลือนะปูเด้อ
เอาดังๆได้พอเด้อ
อืม
ให้คนได้ดังพอโลกล้นพอ
ไอ้บุรีนี่ คือเป็นศูนย์สิเนาะ
อืม
โอ้
ศูนย์หายเลยเนี่ยนี่เนาะศูนย์หาศูนย์หา
โอ
โอ้
ศูนย์ห้าศูน้ย์ห้า
เอาฟังคักๆได้พี่น้องเด้อ
จับจับ
ย่ำพี่น้องย่ำ
ศูนย์ไหบุรี
ศูนย์หาไม่แห้งสนอบุรีนคือไม่ได้ดังใจเนาะศูนย์หาดิเนาะ
อืม
อื
ศูนย์หา
มอืม
ศูนย์ห้า
ศูนย์หาลางนะพี่น้องเด้อโลกลาง
ฮะ
ศูนย์หาก็ยกสองนิ้ว
อืมเอาที่มีสองนิ้วปู ฮะ
ศูนย์หาบุรี
โอ้เราหาบุรีแล้วพี่น้อง
ฮะ
เราหาบุรีแล้ว
โอ้ยบ่มีมือ
วันนี้เอา
เอาเอาบุหรี่อีกดีพอ
ศูนย์หา
โอ
โอ้ศูนย์ห้าย่ำย่ำศูนย์ห้า
้ย บุรีบ่ได้ใจเขาเด้
อืม
มีบ่ได้ใจเลยพี่น้อง
อืม
ศูนย์หึ่มๆอยู่พี่น้อง อืม
อืม พอมันคือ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 
เอา
ศูนย์เถอะเนาะ
อืม
พ่อศูนย์เถอะเนาะ
ศูนย์ยังเนาะพอเนาะ
เอางวดหน้า
ศูนย์หา
ศูนย์ห้า
ไม่ว่าเอง
โอ
ศูนย์หาสาวไทยเด้อลูก
้ โอ้สูดสุด
เออ
ศูนย์หาสาวไทย
สาวไทย เออ
ศูนย์หาสาวไทยเด้อลูกเด้อ
ครับผม
เอา สาวไทยจะคนพอ
ศูนย์หาสามตัว
สาวไทยให้สองตัว
โอ้ ล่างล่างล่าง
โอ้ล่าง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 
ล่าง
โอ้
ล่าง
ล่างพี่น้องล่าง
โอ้โอ้
ศูนย์หานี่ล่างครับศูนย์หาล่างอืม
เออ สาวไทยสาวไทย
อืมสาวไทยแล้วอืมอืม
อืม
ปอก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 แล้วพี่น้องล่างแล้ว
อืม อืม
เออ
อืม ศูนย์หาล่างนะครับพี่ครับผมอืมอืมอืมเนาะ เป็นไง
โอ
ศูนย์หาล่าง
้ เออ
อืม เอา ศูนย์หาล่างครับพี่ผมเอา
อืม เอาศูนย์หาล่างสาวไทยพี่น้อง
อืม อ๋อ
อืม อันโตที่ได้เฮ็ดได้สร้างเนี่ยปูบัดนี่อันสามโตนี่ที่สำคัญนี่
ฟัง ฟัง
มองสามตัวนี่ได้มองเสรีสั่ง
เออ
จะได้เทปูนอยู่เนาะ
มองสิได้เท่เออคิว
มองเสรีเทปูน
เทนะแต่
เต็มเอียดผู้ได้บาดนี่
เออ
ใช้บ้านนะแต่ว่าเข้าปูนรถแล้ว
อ่า
เทศพานขามมาป้อมกัน
พวด
โครงการ
อาจารย์เพิ่นก็เฮ็ดหลายอย่างอยู่ปูเพิ่นเฮ็ดให้
เทศพานขามไม่พูดดอกยางมาสบายเด้อ
อืม
กำลังพิจารณาอยู่ครับ
ผ่านยางแบบว่าแทะเอาไป สบาย
ศูนย์หา หนึ่งสี่ห้า
หนึ่งสี่ห้าพี่
เออ
เอ
น้อง
หนึ่งสี่ห้า
อบาทพี่น้อง สามตัว
สามตัว
มาจะใส่เยอะพี่น้องฝนเนี่ย
แมนบ่พอแมนบ่
หนึ่งสี่ห้าหนึ่งสี่ห้าหนึ่งสี่ห้า
โอ
หนึ่งสี่ห้า
หนึ่
้
งสี่ห้า
โอ้ลางศูนย์ห้า
ลางศูนย์ห้าพี่น้อง
หนึ่งสี่ห้า
โอ
หนึ่ง้สี่ห้า หนึ่งสี่ห้าศูนย์ห้า
หนึ่งสี่ห้าศูนย์ห้า
อ้าว
โอ้เอาครับครับ
เอาพี่น้อง เอฟ ซี
มามา
พี่ครับผม
แคปหน้าจอได้พี่น้อง
แล้ว
หนึ่งสี่ห้าศูนย์ห้า
เด้อ
โอ
อื้ม
คือมันได้ยัง
ห้องแห้งแล้วครับพี่ครับผม
เอา หนึ่งกันยา
หนึ่งสี่ห้าหนึ่งสี่ห้า
อ้าว
อืม
คือหนึ่ง
หนึ่งสี่ห้า
ห้องลั่นปลาพี่น้องเอ้ย
ห้อง
คือโม่แล้วเนี่ย
หลั่นภาษาเลยพี่น้อง
อืม
หนึ่งสี่ห้าได้ยินหรอบ่
เอาได้ยินนะปู
พ่อบ่ได้บอกเลขเด้
ฮะ
บ่ได้บอกเลขได้แล้วว่ะ เจอให้ฝ่าไปหาเอาหรอ
พ่อบ่ได้บอกเลขได้
โอ้
หนึ่งสี่ห้าพ่อบ่ได้บอกเลข
อืม
โอ้ไม่ได้บอกเลขว่าพอหนึ่งสี่ห้านี่
บ่ หนึ่งสี่ห้า
อ่า
ศูนย์ห้า
อ่า
อืม
พ่อบ่ได้บอกเลขเด้เอาสาวไทยพ่อเด้อ
เออ เอาสาวไทย โอ้
หนึ่งสี่ห้าได้ยินกันและบ่
อืมได้ยินแล้วพอได้ยินแล้วบาทนี่
ได้ยินแล้วครับผม
ได้ยินเราจะเอาหยังอีก
โอ้ย
เอาสาวเล่าวแล้วปู
สาวไล่อีกไหมพ่ออีกบ่
ไว้ มือเดียวกัน
ใช่แล้วสาวเรา
อืม
เมื่อเดียวกันเด้
อ่า
เล่ามาหาเล่นได้ไหม
อืม
สองทุ่มอีกแล้วเล่า
อืม
เอา ศูนย์ห้าที
เจ้าตาปูแล้ว
ศูนย์ห้าบ่พอ อืม
คือคือคือทั้งเขียนทั้ง
อืม
ทั้ง
สีก็เบิดละ
อืม
ไม่ยังละพอ
พอบุรีเนี่ยนะ
โอ
บ่แล้ว
้
บ่แล้วได้ไปยาสูบแล้ว
บ่แล้วบ่แล้วพี่น้อง
ไปยาสูบแล้วเปียกแล้ว เอาพ่อยาสูบแล้วพ่อ
อ้าวฝนตกพอดี
อืม
ฝนตกพอดี
พ่อยาซื้อมือแล้วเนี่ย
ผลมาแล้วเด้พอ
มาบ่ได้เปียกพอได้ล่ะ
ไว้ยา
อ้าวแม่นแล้ว
อืม
อืม
มาบ่ได้เปียกพ่อได้แต่แล้วอ่ะเปียกจะพุ่น แม่แล้วฝนบ่เปียกปูเลยเนาะ
เออ
หนึ่งสี่ห้า
เออ อ้าวหนึ่งสี่ห้าเด้อสี่เด้อ
อืม
ศูนย์ห้า
ศูนย์ห้าหนึ่งสี่ห้าครับ
หนึ่งสี่ห้าศูนย์ห้า
เอาให้ได้สั่งนะพี่น้องเออเอาให้ได้สั่งเนี่ยผม
เอาปันไดอีกพี่น้องเอาปันไดอี กอืม
แล้วเพิ่นหลวงปู่อยู่นี่เพิ่นก็อยากชมอยากสั่งด้วยกัน
อืม บุหรี่ไหม
อ
อืมื
ม
มันคือซ่าเถอะเนาะ
บ่ทันใจเด้
เออ
มันคือศูนย์ห้าเถอะเนาะ
อืม
บ่ทันใจปูเลยพี่น้อง
ฮะ
อ่า
มาพูดจะสูบให้พ่อสักพักกันให้เพิ่นสักก่อนพ่อ
โอ้ยมันเปียกเบิดละพอมันบ่ใหม่แล้วจะสูบกระไดเฮ็ดจังไดเนี่ย
ศูนย์ห้า
เออ
ศูนย์ห้า
เอา เอาเอาดูดเอาว่าดูดเอาดูดเอาดูดเอาโอ้โอ้โอ้อืม
อืมดูแล้วนั่นน่ะพ่อ้
โอ
คนคนๆเลยป่ะ
เอาพอเปียกกันเด้อบาดนี้เด้อ สิได้ลุกโอ้ยลุกขึ้นบ่นอกบาดเนาะ
แซ่บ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 
แซ่บอยู่บ่พอ
อืม
ลุกขึ้นบ่นอกบาดเนาะ
เป็นหยังล่ะพ่อถุงเงิน
โอ้
เอ้ยขาได้แล้วพอเอ้ย
ส่วงล่างบ่ดีส่วงล่างบ่ดีปู
ขาบ่ดีตู ปูบ่ได้เด้
คือปูดิ
เออบ่คือปูเด้ปูขาดี
เปียกกับบ่เปียกคนว่า
เออ
อืม
เปียกกับยาเจ้าแล้วข่อยบ่เปียกแล้วอ่ะ
อืม
ปูแล้ว
อ
บ่เปียกแล้วต้องปู
ื ม
โอ้ยพี่บอกมันจะอยู่
อืม
นี่คนมองสีอยู่นี่ พอเอ้ยเปียกก็เปียกแน่ละบาดนี่
สาวล่าวว่าลูก
เออ
สาวเล่าสาวเล่า
แล้วสาวลาปู
อ่า
อันหนึ่งเก้าไปลูกไป
อื
เออ
หนึ่งเก้า
เอา
ม
เอาล่ามีหนึ่งเก้าแล้วครับเด้ออีกที่ครับผม
หนึ่งเก้าสามห้า
อ๋อหนึ่งเก้ากับสามห้า
หนึ่งเก้าสามห้า
ครับผม
อันนี้อันนี้สามสาวเล่า
อ๋อ
ส่วนสาวไทยมีอะไรเยอะสิ
อันนี้
อ่ะ
อันนี้สาวไข่เจ้าครับอีกที่ครับผม
เอาละเนาะบัดนี้ละมันเนาะหนึ่ง
อย่างนี้แหละปูได้ยิน
อ๋อครับผม
เก้าสามห้าเนาะลูกเนาะ
แล้ว
อืม
หนึ่งเก้าสามห้า
อ่า
อืม
อ่าครับอีกที่ครับผม
อ่า
หนึ่งสี่ห้า
สาวไทยหนึ่ง สี่ห้า
อ่ากับศูนย์ห้า
อ่า
ครับแต่ตัวเก่าคือหายไปคือหกสองแปดครับ
อื
มาเปลี่ยนแปลงเป็นหนึ่งสี่ห้าครับ
ม
อย่าลืม
แล้วก็ศูนย์ห้าห้าศูนย์
หกสองแปด
โอ้หกสองแปดก็อย่าลืม
เออ
อย่าลืม
โอ้เอานี่เอาไว้ครับ
หกสองแปด
อืม
อื
อืม
ม
จะลงเอาหัวขึ้นหัวลงแน่ล่ะ
เออ
หกสองแปด
เอาคือไฮไลท์เดี๋ยวพอ
ตัวเก่าพอได้ล่ะ
เฮ้โอ้ตัวเก้าสิ
เอาหัวขึ้นหัวลงไว้แน่ลูก
อืมแคปภาพจอไปครับพี่ครับผม
หกสองแปดตัวเก่าได้ลูก
อืมหกสองแปดตัวเก้าแต่ว่าตัวยำๆมัน หนึ่งสี่หาว่าสั่น
อ่า
กับศูนย์หาว่าสั่นครับพี่
ก็ไปนอกบ้าน
อ่า
เอา
นะมีมุ่งมีมุ่งกู
ครับผม
อ่า
แคปหน้าจอไปเลยครับพี่ครับ
เอาขอขอขอเจอกันนะครับ
มันอยู่ในป่าในฝนแล้วเดี๋ยว
อ่า
ขออย่างนะโอ้ครับ
นี้ อยู่ในป่าในฝนครับพี่ครับผม อ่า
อ่าชัดเจนนะพี่น้องเด้อเอาตัวเก่าก็อย่าลืม อืม
เอา ฮะ เป็นได้บัตรเนี่ย
อ่า เนาะ
เปลี่ยนเลย
เหยียบเมื่อแล้วบาดพี่น้องเอ้ย
เรียกแล้วแล้วนี่
เปลี่ยนไปแล้ว
เนาะเดี๋ยวจะลอยให้ครับผมเนาะ เราจะ